นี้ขอเป็นข้อสุดท้ายของ Phase relationship นะครับ แล้วก็ถ้าไปลองทำแล้วติดตรงไหน เราถามกันมานะครับ ถามกันมา จะช่วยแก้ปัญหาตัวนี้ให้นะครับ แต่ฝึกนะครับ ค่อยๆฝึกก่อนสอบ ดินชนิดหนึ่งมีอัตราส่วนช่องว่างเท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ เขากำลังบอก e เท่ากับ ศูนย์จุดหกศูนย์ จะมีความพรุนเท่ากับเท่าไหร่ไหมไม่พ้นกับสมการนี้เลย n เท่ากับ e หารด้วยหนึ่งบวก e ข้อนี้ง่าย แทนค่าเข้าไปก็ ศูนย์จุดหกศูนย์ หารด้วยหนึ่งบวก ศูนย์จุดหกศูนย์ ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า ตอบ จบเลย ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะเจอข้อสอบง่ายๆแบบนี้บ่อยๆนะครับ ขอให้ไปฝึกและทดลองทำดูนะครับ อาจารย์ยินดีช่วยเสมอนะครับ ในเรื่องของการ เฉลยข้อสอบให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ที่สำคัญคืออยากจะเน้นเรื่องความเข้าใจ นะครับ และทริคเล็กๆน้อยที่บอกไปนั้นเป็นส่วนสำคัญ พอเห็นจะได้รู้ว่าเราเริ่มต้นยังไง มันเอาไปใช้ในการทำงานต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ